นะคะทั้งสองท่านนะคะเป็นบรรพบุรุษของคนไทยหล่มนะคะ ในฝั่งนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าลาวพุงขาวลาวพุงขาวเป็นบรรพบุรุษนะคะของคนไทยหล่มซึ่งเป็นลาวล้านช้างนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าลาวล้านช้างหรือลาวพุงขาวนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าคุณลุง ปู่โซนนะคะ คำปู่เกียนคำเนียนเนี่ยเขาจะใส่เขาจะสักนะคะ ตั้งแต่หน้าขาวไปจนถึงง่ามขานะคะ เราเรียกว่าการสักนะคะแบบลาวพุงขาวนะคะ
ดาดูอะไรดูดูอะไรอยู่ อยากกินอะไรแล้วดาอยากกินอะไร
ชอบกินอันนี้ที่สุด
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะลูกข้าวเหนียวหัวงอกเหรอ อ่า อันนี้เป็นอาหารเมนูอาหารพิเศษแล้วไปดูอาหารพื้นบ้านทางด้านนู้นบ้างอาหารพื้นบ้านนะคะ อาหารพื้นบ้านใครอยากกินอะไร
ผมอยากกินนี่เมี่ยง
ฮะ
เมี่ยง
ซีนอนกินอะไร
เมี่ยง
เมี่ยงเหรอโอเค เมี่ยงโคนเมี่ยงโคน
เด็กๆ
เช้ามาก็พากันเก็บบ่อนให้มันเรียบร้อยได้เป็นหยัง
ค่ะเด็กๆรู้ไหมว่าข้างล่างเนี่ยเขาทำอะไรกัน เขาไว้ทำอะไรกันลูก ใช่ค่ะในสมัยก่อนเขาก็จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นทอผ้าเลี้ยงสัตว์นะคะ คนไทยหล่มก็จะมีวิถีชีวิตแบบนี้นะคะ
เขาร้องเพลงทะเลกันอยู่เนี่ยนะ
น้องจะพาพี่ลองไป เที่ยวทะเล นั่งเรือยามเลดำดูจับ น้องจะพาพี่ไป ไป มานั่งชมจันทร์ด้วยกันสักคนน้องจะพาพี่ไป เที่ยวงานชักกา ประเพณีไปขอพรให้สุขใจวันที่นี้ขอให้สองเรานี้